สวัสดีครับท่านครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ก็พอดีสั่งกะเพราเนื้อนะครับ ร้านป้าข้างๆไว้แล้วนะครับ ระหว่างที่เรารอนะครับ เราก็มีไข่อยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาทอดไข่ดาวนะครับ ไข่ดาวในตู้เย็นก็จะติดกระทะนิดนึงนะครับ แล้วก็ร่อนๆนิดนึงนะครับ ให้เขาไม่ติดกระทะนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักไข่ดาวนะครับ มาวางบนข้าวกะเพราเนื้อนะครับ ที่เตรียมไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำปลานะครับ หอยเป๋าฮื้อนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มตักไข่ก่อนนะครับ ตักไข่คำแรกนะครับ แล้วก็กะเพราเนื้อนะครับ แล้วเราก็ตักไข่นะครับ ไข่แดงเยิ้มๆนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ สีสันก็น่าทานนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ คิดอะไรไม่ออกก็สั่งผัดกะเพราเนื้อนะครับ ง่ายๆนะครับ ร้านนี้เป็นกับผัดกะเพราเนื้อโดยที่ว่ามีแต่ใบกะเพรานะครับ ก็พริกสดนะครับ พริกแห้งนะครับ เป็นกะเพราแบบนี้นะครับ ที่ชอบที่ไม่ใช่แบบใส่หัวหอมใส่ถั่วใส่นู่นนี่นั่นให้มันดูเยอะนะครับ แต่มันไม่อร่อยนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็สั่งแกไว้ก่อนนะครับ เพราะคนเยอะนะครับ เราก็ทานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตักไข่กับกะเพรานะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำชามะนาวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ